อุ๊ย ไอเร็ว เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอเค ตรงนี้มีท่อนะ โอ้โห
นั่นเจนเหรอ
เอ้ยขอโทษครับ เมื่อกี้พูดแบบพูดเพราะเกิน <laughs> ตกใจเสียงเจน
เสียงน่าจะอยู่ไม่ไกล
เออเจนน่าจะอยู่ไม่ไกล เราต้องตามหาเจนเธอจะอยู่นี่ ขวาร้ายซ้ายดีอ่ะงั้นไปซ้ายดีกว่า โอ้ทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเรากลับมาแล้วเหรอ กลับมาทำไมอ่ะ ไม่อยากเลยตีมหาแฟนใหม่ได้ไหม กูไม่ไหวแล้ว โอ้โห ที่คือที่ไหนนะ นี่คือไปได้ไหม ไม่ได้ อุ้ยมันจะเป็นไม้ทุกคน จริงปะ ปึ๊บ โอ้โหอีบ้า บ้านไม้ ปิด เปิดไม่ได้แล้วเหรอ โอ้เปิดไม่ได้แล้ว เราเรานอนพักที่นี่ไหมคุณคืนนี้ เฮ้ยตำรวจผีเลย อะไรเนี่ย กูมาหอนซะ นี่คุณยายคุณตาโอ้โห บรรพบุรุษชัดๆอ่าตัวนี้เปิดได้ เนี่ย ตัวนี้นอนได้เลย รูปถ่ายแก๊งซิ่งคือยังไงอะ รูปถ่ายของกลุ่มวัยรุ่นอ๋อโอเคอันนี้รู้อยู่ แล้วเราเก็บมาด้วย นี่คืออะไรอะทุกคน เป็นกำแพงที่เขียนด้วยชอล์กสามสีสื่อถึงอะไรสักอย่าง เริ่มงง เริ่มงวย เริ่มงวยลง อะไรเนี่ย รหัสเหรอ อ๋อโอเคโอเคทุกคน เรารู้แล้วรู้แล้ว นี่ตรงนี้ตรงนี้แน่ๆ อ่าอะไรนะ สาม สองสองเอ้ยไม่ใช่สามสิ เจ็ดสองสองเอ้ยไม่ใช่สิ สองเจ็ดสองโอเค ใช่เหรอวะ โอเคสองเจ็ดสอง สองสองเจ็ดสองนะ สองเจ็ด โอ้นี่ไงได้แล้ว โอเค โอ้โหใต้ถุนบ้านแบบสมัยก่อน มีแมงเม่าด้วยทุกคน อุ้ย ทุกคนน้ำดวงไฟอะไรอะเดี๋ยวนะ มองไม่ชัดอะ มันกระสือเลย เขาจะเอาเราไปอยู่อุ้ย อะไรอะ โอ้ขนลุก ตรงนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ นั่นน่ะดวงไฟอะไรวะ อุ้ย อะไรกันเนี่ย อุ้ย อะไรอ่ะ เหมือนแมงมุมเลย อ่ะมาตรงนี้ ไม่ใช่เอ วันนี้คือเราอยู่ไหน เราอยู่ที่เดิมเหรอโอ้ไม่ที่เดิมไม่ใช่ที่เดิม
สถานีข่าววิทยุกระจายเสียงท้องที่จังหวัดยโสธร
อ้าวอะไรอ่ะ
ได้รับรายงานล่าสุดจากผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองยโสธรกลุ่มนักซิ่งรถจักรยานยนต์การจับกุมในเขตทางหลวงจังหวัดยโสธรโดยเบื้องต้นนั้นทางตำรวจรายงานว่าสามารถจับกุมนักซิ่งได้ไม่น้อยกว่าสิบรายแต่ยังมีนักซิ่งบางส่วนที่ยังคงหลบหนีการจับกุมรวมถึงนายพิชัยมานะไพบูลย์
นายพิชัยมานะไพบูลย์
ผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์
นายพิชัยมานะไพบูลย์
ขโมยรถจักรยานยนต์และเป็นหัวโจกในการแข่งขันรถจักรยานยนต์ในครั้งนี้ด้วยโดยความคืบหน้าต่างๆจะรายงานให้ทราบต่อไป จบการรายงานข่าวศรีสุขพงษ์สวัสดิ์รายงาน
นายพิชัยมานะไพบูลย์คือใครอ่ะทุกคน ไอ้ลูกฮะอันนี้หายไปแล้ว นายพิชัยมานะไพอุ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยแล้วมันเขียนตัวอะไรวะ เมื่อกี้มันตัวใหญ่มาก โอ้เสากลางบ้าน <laughs> เขาห้ามอุ้ย มันก็ห้ามมีเสากลางบ้านนะทุกคน เราต้องขึ้นไปจริงๆป่ะผมสายสิญจน์พันคอเตาพอเราตายแล้ว อุ้ย โอ้โห อุ้ย เปิดได้ด้วย กูจะกลับมาจะทวงทุกอย่างของกูคืน มีพัสดุฮะสมัยนี้มีพัสดุสมัยนั้นมีพัสดุด้วยเหรอ อุ้ยแปลกๆวะ นี่เราต้องทำไงอะ ตรงนี้ปะ ขอเลื่อนได้
ตัวอะไรวะ
ไง โอ้โหทุกคนทุกคนจะร้องไห้ โอ้ โอ้โห อุ้ยอะไร โอ้กระตุก ห้องของแกงซิ่งแน่ๆห้องของแกงซิ่งแน่ๆดูทรง อ่ะเมื่อกี้นายพี่ชัยมานะไพบูลย์หรือเปล่า โอ้โหบรรยากาศข้างนอกปิดเถอะ โอเคนี่ต้องทำไง เออเปิดไม่ได้ด้วยนอนที่นี่หรือเปล่า ฮะอุ้ย โอ้ กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว <laughs> จะร้องไห้ ก็ผิดแล้ว แต่ว่าทางมันแปลกๆแฮะ โอ้ พี่ได้เสียงอะไรแปลกๆแปลกๆอุ้ย อุ้ย จะคำคำไม่ลงทุกคนเมื่อกี้ กลับไปกลับไปที่คฤหาสน์ได้ยัง เอ้ยกลับคฤหาสน์กลับไปที่โรงเออมา มันเหมือนมีใครตามอยู่อะ คน มันจะกลับมาแล้วนะ มันจะกลับมาที่คฤหาสน์แล้วนะทุกคนโอ้โหเล่นไม่ไหวเลยทุกคนตัวนี้ นี่เปิดไม่ได้
ญาติโยมทั้งหลายพึงฟังไว้ การที่เรากระทำไม่ดีต่อคนอื่น
ใครอะ
ต่อบุพการีก็ตาม ต่อเพื่อนฝูงก็ตาม ทำร้ายผู้มีพระคุณก็ตาม หรือแม้กระทั่ง ลักเล็กขโมยน้อย สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้ชาวบ้าน พอตายไปก็ต้องเกิดเป็นสัมภเวสี เจ็บปวดทรมานแสนสาหัส แหวกว่ายวนเวียนไปตามกรรมที่เคยก่อ ไม่มีจบ มีสิ้น ญาติโยมทั้งหลาย อาจจะเคยได้ยิน เสียงหวีดร้องยามกลางคืนมาบ้าง เพราะปากมันเองนั้น เล็กแหลม กินก็ไม่ได้ ดื่มก็ไม่ได้ หิวโหยวนเวียน ทรมานทรกรรมอยู่เรื่อยไป ดังนั้นเนี่ย อย่าลิทำบาปทำกรรมกับใคร เพราะไม่อย่างนั้น ตายไปก็จะไปวนเวียนอยู่แบบนี้แหละ ดังที่กฎแห่งกรรมนั้นว่าไว้ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
โอ้โอเคมันอย่างนี้นี่เองนะ อันนั้นน่าจะชะเอ่อนายพิชัยมานะไพบูลย์จริงๆนั่นแหละ ไม่งั้นไม่เป็นเปรตอย่างนั้นหรอก อุ้ย เราขึ้นไปดีกว่าเนาะหรือลงล่างดีขึ้นไปลองขึ้นไปดู ปึ๊บ อุ๊ยได้ยินเสียงอะไรอ่ะ คุณผมได้ยินเสียงอะไรเลยเมื่อกี้ ตรงนี้เปิดได้ ไม่ได้ อ๋อ กูว่ามันโหลดผี อุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรอะ โอ้โห อุ้ยนี่เสียงเดิน โอ้ ไปแล้วทุกคน เปิดไม่ได้อะ อืมตอนนี้ไม่กล้าเล่นแล้วอ่ะ หัวใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมขึ้นลงขึ้นลง อืม เปิดไม่ได้ อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้โหไฟแดงๆแบบนี้ ชัดเจน นิ่งไว้แม่งพวกเราจะตายกันหมด อุ้ยแม่มึงสิแม่มึงสิ อุ้ย โอเค อุ้ย อย่า ไปดิ ไปดิ โอเค โอเค อุ้ย มึงรอดเหรอวะ ควรตายได้แล้วนะ
วิทยุกระจายเสียงท้องที่จังหวัดยโสธร
เออนะ
รายงานสถานการณ์ล่าสุดของการจับกุมแก๊งซิ่งรถจักรยานยนต์ที่มีนายพิชัยมานะไพบูลย์เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีลักรถจักรยานยนต์เป็นหัวหน้าโดยขณะนี้นายพิชัยได้ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีแยกจากกลุ่มนักซิ่งคนอื่นๆออกไป โดยตำรวจยังคงทำการไล่ล่าอยู่ในขณะนี้ส่วนความคืบหน้าต่างๆจะรายงานให้ทราบในภายหลังจบการรายงานข่าวศรีสุขพงษ์สวัสดิ์รายงาน
ไวเนาะ โอ้เราต้องลงไปจริงๆเหรอเนี่ย